พรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนวันอาทิตย์นี้เวลาสี่ทุ่มตรง มาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมลิเวอร์พูลเรานะครับ ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บและหายกลับมาบ้าง เมื่อวานนี้นะครับอาร์เนอร์สล็อตก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ที่จะบุกไปเยือนเลสเตอร์นะครับอาร์เนอร์สล็อตก็ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของเทรนต์อาร์โนลด์โดยเขากล่าวว่าเทรนต์กำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และได้ฝึกซ้อมกับเราในสัปดาห์นี้ เขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขา และเขาแสดงให้ผมเห็นว่าเขาเป็นนักเตะแบบไหน และเขาทำงานหนักแค่ไหน เพื่อกลับมาร่วมทีมกับเรา เทรนต์ไม่พร้อมลงสนาม แต่ถ้าวันนี้พรุ่งนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ดี เขาอาจจะต้องนั่งเป็นสำรองก็ได้ เขาได้ซ้อม session แรกในวันพุธ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถลงสนามได้ สรุปง่ายๆก็คือถ้าเทรนต์ฟิตทันในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะอย่างน้อยก็จะมีชื่อเป็นสำรองนะครับสำหรับเทรนต์อาร์โนลด์ถ้าฟิตทันนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะครับโจโกเมสโจโกเมสยังไม่เห็นภาพกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับ น่าจะไม่มีชื่อในเกมวันพรุ่งนี้แน่นอนสำหรับโจโกเมส ถ้าลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ก็จะมีแต้มเป็น เจ็ดสิบเก้า แต้ม และเหลือคะแนนที่จะเป็นแชมป์ก็เหลือแค่ สาม แต้มเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ ว่าจะบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ได้หรือไม่ อย่าลืมนะครับว่าเลสเตอร์ก็หนีตายจากโซนตกชั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นเกมในวันอาทิตย์นี้ก็ไม่ง่ายแน่นอนเช่นกัน มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับ ผู้รักษาประตูอลิสันแบ็กเกอร์ กองหลัง เวอร์จิล ฟานได อิบราฮิมา โกนาเต้ แบ็กขวา คอนเนอร์ แบดลีย์ แบ็กซ้าย คอสตาซิมิกลาส ไลอัน กาเฟนแบก แม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติส โจน หน้าขวาโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ หน้าซ้าย หลุยส์ ดีอาร์ต หน้าเป้า ดิอาโก โชตา สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์ของลิเวอร์พูลก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอาร์เนอร์สล็อตจะจัดออกมาแบบนี้หรือเปล่าก็มารอติดตามกันนะครับ